สุข กรุณา ความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มุทิตา ยินดี กับผู้อื่นที่เขาได้ดี ใช่ปะ เรียก เรียกว่า หรือแม้แต่การที่เรียกว่า อย่างอุเบกขาที่บอกแล้วว่าความถวายพานครูอะ เราต้องฝึกตรงนี้เลยใช่ไหม คนที่ถวายพานครูก็ต้องท่องอยู่แล้ว เมตตาคืออะไร กรุณาคืออะไร มุทิตาคืออะไร อุเบกขาคืออะไร คือการวางเฉย คือการที่เรียกว่าไม่ใช่ไม่รู้ร้อนรู้หนาว การวางเฉยคือ มีอะไรมากระทบก็ไม่กระเทือน ใช่ไหม ทุกข์ก็รู้ สุขก็รู้ไง ไม่ดีใจจนเกินไป ไม่ทุกข์ใจจนเกินไป อยู่ในความพอดีไง วางเฉยได้ ใช่ปะ อยู่ตรงกลางอะ เข้าใจปะ ตรงเนี้ยคือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราต้องเข้าใจ แต่บางทีมันเป็นภาวะ สภาวะของเรา สภาวะที่เราต้องวางเฉยใน ในแต่ละเคส แต่ละเคส เหมือนแม่ที่แม่ แม่ยกตัวอย่างว่า บางทีเราแม่เตือนแม่สอน สอนไปแล้ว จนแบบว่าพูดไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว กูต้องวางเฉยดีกว่า คำว่าวางเฉยก็คือแบบไม่อยาก ไม่ ไม่ยุ่งหรือว่าไม่อะไรดีกว่าอย่างเงี้ย ใช่ไหม ก็เลยว่าขอให้ ให้เข้าใจตรงเนี้ยนะ และนำไปปฏิบัติ และให้รู้ข้อ เรียกว่า ข้อธรรม นำทางชีวิตเรา เพื่อ เพื่อเปิดทางชีวิต เพราะว่าหลังจากเนี้ย การที่เราจะเป็นลูกศิษย์ของเทวาลัยพระมารดาพระแม่ศรีมหา umataveechonburi เนี่ย เราต้องเป็นคนที่เรียกว่ามีพรหมวิหารสี่ เข้าใจนะ อย่างน้อยเราต้องมีพรหมวิหารสี่ แล้วก็ศีลห้า เราต้องพยายามทำให้ได้ ข้อ แต่เป็นข้อปฏิบัตินะ เรียกว่าเป็นข้อยึดถือในการปฏิบัติ แต่ไม่ได้ยึดติด ไม่ได้ตึงเกินไป ไม่ได้หย่อนเกินไป เข้าใจปะ แม่ถึงบอกว่าการที่ การที่ทุกคนได้รู้ว่า เออ เรา เราบูชาองค์เทพเทวาเนี่ย ถ้าเราเป็นผู้หญิง ถ้าเรามีประจำเดือน เราก็ห้ามจับ ถ้าศีลไม่ครบ เราก็พิจารณาตัวเรา แต่ว่าถ้าศีลไม่ครบ แล้วเวลามีงานใหญ่ แล้วต้องช่วยกันยกองค์เนี้ย ต้องใช้แรงก็ต้องเหมือนกับ ก็ต้องวางได้เหมือนกัน ไม่ได้ตรึงเกินไป เข้าใจปะ ใช่ไหม ถ้าตึงเกินไปต้องเอาศีลครบทุกคนเลย ก็พอดีอ่ะ กูเหนื่อยตาย ใช่ปะ มันต้องมีบ้างบางคนก็คือมุสาเป็นบางเวลา <laughs> ใช่ไหม ที่เรียกว่าผิดพลาดบ้าง เผลอตบยุง เผลอบี้มดมันคัน มันกัดกูพอดี เผลอบี้ตายอย่างเงี้ย ไม่ได้เจตนา มันก็แต่เราก็ต้องพัฒนาตัวเราให้ได้นะ แม่ก็สาธุที่เรียกว่ามีความเคารพแล้วก็ยกมือไหว้นะ แล้วก็ให้เอาไปใช้นะ วันนี้บอก บอกเคล็ดลับที่พระมารดาบอกเลย คนที่ฟังแล้วก็เอาไปใช้นะ เพราะว่าบางทีอ่ะ อัดคลิป ทำไมต้องอัดคลิปเผยแพร่ เพราะอยากให้ทุกคนน่ะ ได้ ได้อ่าน ได้ฟัง คำสอนทุกเช้าเนี่ยมันสะกิดใจอันนี้ติดเลยต้องต้องดูทุกเช้ามันเตือนไหม กระตุ้นไหม เออแม่ไม่โพสต์ก็ไม่ได้เห็นไหมแม่ทำทุกวันไหม
ต้องเปิดฟังทุกวัน
มากี่ปีแล้วกูทำอย่างนี้มากี่ปีแล้ว ถ้าแม่นา
แล้วฟีด
เออทำอย่างนี้มาตลอดอ่ะ แม่มีวันไหนที่มีวันหยุดไหมที่จะไม่ทำ
ไม่มี
เออ ถึงบางทีแบบว่าบางบางทีก็คือโพสต์ธรรมะของพระเกจิอาจารย์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสลับกันใช่ปะ หรือบางวันก็โพสต์คลิปของพระมารดาหรือว่าคำสอนสัจธรรมชีวิตตนเองเผยแพร่คืออะไรที่เราสามารถแชร์ได้ที่เราใช้สื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์อะเข้าใจไหมลูกมันต้องลงมือทำนะ อย่าอย่าปิดกั้นตัวเองว่าคนจะมองว่าเราอะไรเงี้ย บางทีการที่เราจะสร้างตัวเรานี่แหละ ไม่มีใครสร้างเราให้ให้เราเป็นผู้ที่สำเร็จหรือว่ามีความสุขได้แค่ไหนแม่บอกแล้วว่าสุดท้ายแล้วอะ วันนี้ฟังไปอะ คนที่จะมีความสุขความสำเร็จได้คืออะไรต้องแก้อะไร
แก้ที่ตัวเราเอง
ฮะ แก้ที่ใคร
ตัวเรา ตัวเรา
เออ รู้แล้วใช่ปะ นี่แหละคือเคล็ดลับที่สุดเลย มัวแต่ร้องขอมัวแต่อะไรแต่ไม่แก้นิสัยอย่างบางคนที่มาอย่างของลูกอะที่บอกว่ามาแล้วลูกเปลี่ยนนะใช่ปะจากอารมณ์ร้อน อันนี้ก็คือเปลี่ยนได้แล้วองศาเปลี่ยนละ องศาชีวิตเปลี่ยนแล้วลูกเข้าใจปะ เราจะรู้ได้ด้วยตัวเองนะแล้วคนรอบด้านน่ะจะเห็นเราพอคนรอบข้างเห็นนะเออเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ว่าเดี๋ยวนี้ดีอะนั่นแหละมันเป็นกระจกส่องเรา เขาก็จะมองเห็นเลยแหละนั่นน่ะคือผลดีนี่คือผลลัพธ์ของเราเริ่มต้นถ้าตัวเรายังไม่เป็นผลลัพธ์อะอย่าหวังว่าจะได้ ผลลัพธ์ที่ใหญ่เข้าใจยัง เข้าใจยัง รู้เรื่องแล้วนะ เพราะถ้าเราเปลี่ยนแม่แม่มองว่าหลายๆคนเปลี่ยนได้อย่างนี้ก็เปลี่ยน แต่ก็ยังมีความขี้เกียจ เข้าใจปะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เออเปลี่ยนไหม อันนี้เปลี่ยนนะเออเปลี่ยนไหมลูก ใช่ไหม ถ้าเราเปลี่ยนแปลงได้อันนั้นเราเปลี่ยน แม่ถึงต้องชื่นชม พอถ้าเกิดแม่ชื่นชมคนเนี้ยหรือชื่นชมคนนี้ชื่นชมบ่อยๆหรือเขามาทำความดีบ่อยๆอิจฉาปะ
ไม่
ไม่
เราต้องมีอะไร
ยินดี
ยินดี
มีอะไรเรียกว่าอะไร
มุทิตา มุทิตา
มุทิตา
มุทิตา
เออใช่ไหมชื่นชมยินดีกับเขาที่เขาทำความดีที่เขาได้รับคำชื่นชม แต่ถามว่าผลลัพธ์ตรงเนี้ยพอเขาได้เราเห็นเขาอะ เขามีความเปลี่ยนแปลงไหมแต่ละคนอะเออเขามีความเออเราไปช่วยเขาช่วยเทวาลัยไม่ได้ช่วยแม่ไม่ได้ช่วยพ่อไม่ได้เขายังมาเออดีแล้วเราไม่เราไม่มีเวลาเหมือนเขาเราต้องชื่นชมกันไม่ใช่อิจฉาอีนี่มาประจบมาเอาใจ หมั่นไส้เป็นงี้ปะ เป็นไหม เป็นไหม อกุศลเกิดแล้วนั่นน่ะ ตัวอิจฉาตรงเนี้ย โอ้โห พระมารดาเกลียดมากเลยนะ ใช่ไหม ห้ามตั้งแต่แรกเลยนะว่าห้ามอิจฉาริษยากันนะ ห้ามแข่งแย่งแข่งขันกัน ให้เกียรติกันที่ให้เรียกกันแม่แม่พ่อพ่อเนี่ย ก็คือให้เกียรติให้ความเคารพยามไรของกันและกัน แล้วก็ให้รู้ว่า เออ เรียกกันแม่พ่อได้ แต่มาเรียกกับ กับแม่ไม่ได้ ต้องทุกคนต้องเป็นลูก เป็นลูกศิษย์ไง เป็นลูกพระมารดา เข้าใจปะ แต่มันพูดแทนตัวเองว่า แม่ตุ๊ก แม่นุช พระมารดาคะ วันนี้แม่ แม่นุช อย่างเงี้ย สมควรพูดอย่างนี้ปะล่ะ
ไม่สมควรเลยเจ้าค่ะ
เออ แม่ถึงบอกว่า อันเนี้ยแหละ ถึงต้องพูดเนี่ยว่า อย่ามาพูดแม่กับกู ไม่ได้ถือนะ
เจ้าค่ะ
แต่มันเป็นข้อที่เรียกว่าพระมารดาท่านต้องให้รู้ ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร แม่เจ้ายศเจ้าอย่างมะ
ไม่
เจ้าระเบียบมะ
ระเบียบ เจ้าค่ะ
<laughs> นี่คือเบื้องบนถ่ายทอดให้แม่เป็นคนที่เรียกว่าเจ้าระเบียบหน่อย ที่ต้องมีวินัย วินัยสำคัญ ตรงต่อเวลาสำคัญ แต่ตึงเกินไปก็ไม่ได้ กูก็ต้องด่าประจำ ด่าจนชินแล้วใช่ปะ พอช้าน่ะ
ได้รับพรเจ้าค่ะ
ไม่ใช่พอคนหนึ่งเป็นเงี้ย พอไม่บ่น ไม่ว่าอีกคนก็ทำ คนนี้ทำได้ก็ทำได้หมด ไม่ได้อะ ต้องดุ ตำหนิ พอตำหนิแล้วโกรธปะ พอโดนดุโกรธ
ไม่โกรธ
โกรธไหม เคืองไหม
ไม่
ขุ่นใจปะ
ไม่ ไม่
ขุ่นข้องใจไหม
ไม่เจ้าค่ะ
เป็นวิทยาทาน ใครเคยโดนดุแล้วขุ่นใจมั้งไหม มีความขุ่นข้องหมองใจยังไง
ของเราจะเป็นแบบของลูกจะเป็นในลักษณะบางครั้งเราอาจจะยังไม่เข้าใจที่พระมารดาพูด เหมือนเราคิดว่าเราถูกแต่ถ้าเราไม่ฟังครูบาอาจารย์
เออ เออ
เราก็จะไม่รู้ว่าจุดของเราคือตรงไหนที่ผิด
อันนี้คือตัวกู
เจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะ
ตัวรู้อยู่ ยังหลงใช่ปะ
ใช่ เจ้าค่ะใช่ค่ะ
อันนี้คือตัวหลงปะ
โอ้เจ้า เจ้าค่ะ
ใช่ไหม ว่าเรา เรารู้ เราทำถูกแล้วนี่ แต่สิ่งที่เรารู้มันไม่ใช่
ค่ะ ใช่เจ้าค่ะ ต้องฟัง
เราเราหลงผิด
ใช่เจ้าค่ะ
ถูกไหม อันนั้นลูกเคยมีประสบการณ์
เจ้าค่ะ
คือแล้วก็พอโดนตำหนิก็ เอ้า
แก้ไข
เราทำดีแล้วนี่ ทำไมถึงมาว่าเราอีกวะใช่ไหม
เจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะ
แล้วก็น้อยใจ
เจ้าค่ะ
เพราะหลงผิด
เจ้าค่ะ
แต่พอมาพิจารณาทำไมถึงคิดได้
เพราะว่าพระมารดาจะเตือนว่า อันนี้เป็นอย่างนี้นะ อธิบายว่าต้องทำอย่างนี้นะ
เออ
และตัวเองเป็นอย่างนี้ใช่ลองมามองดูตัวเองดูว่าถูกหรือเปล่า
เออ เออ อันนี้คือการมาคุย
เจ้าค่ะใช่ค่ะ
ตอนแรกมึงจะไม่มาคุยเลย
เจ้าค่ะ
ถ้าไม่คุยแล้วจบปะ
จบเจ้าค่ะ
ไม่รู้เหตุและผล
ใช่เจ้าค่ะ
เข้าใจยัง ใช่ไหม ตอนนั้นน่ะ ที่มีเรื่องเหตุการณ์ที่ว่าข้อที่ต้องมีเป็นข้อที่ต้องแก้ไขตนเอง
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่ไหม แล้วยอมรับมันซะ
ใช่ ใช่
แค่ยอมรับมันแค่นั้นเอง แล้วกูเอามึงตายป่ะ
ไม่
แค่ยอมรับเปิดใจแล้วก็ยอมรับแล้วก็แก้ที่ตัวเราเห็นไหม ต้องแก้ที่ใคร
ตัวเรา
ที่แม่จี้เนี่ยกูได้เปล่า กูได้ปะ กูได้ผลประโยชน์กับมึงปะ
ไม่ได้
ได้ไหมใครได้อะ
ไม่ เรา
ตัวเราได
ตัวเรา ตัวเราได้
้ เข้าใจยังนี่คือความปรารถนาที่พระมารดาส่งต่อ มาในจิตแม่ผ่านมาในจิตแม่แล้วผ่านกายแม่ที่จะพูดบอกทุกคนเนี่ยว่าเราต้องแก้ไขอย่างไรต้องปฏิบัติตนอย่างไร เข้าใจปะนิสัยเราเป็นอย่างไร อ่ะถามหน่อยว่าคนไม่รู้จักกูไม่รู้จักบางทีแต่ละคนมากูรู้หมดละใครนิสัยยังไง คือท่าน เรียกว่า ญาณมองเห็นญาณอย่างรู้ ท่านให้ญาณอย่างรู้ได้ที่บอกตั้งแต่ต้นว่าไม่ใช่หมอดู แต่มีญาณอย่างรู้แต่ว่าใช้เฉพาะทาง ไม่ได้ว่า คือเอาความโลภเอากิเลสมากองให้ทุกคนว่าเออเดี๋ยวกูต้องให้มึงถูกหวยนะเดี๋ยวกูพูดพูดชักจูงว่าเออเดี๋ยวจะไอ้นี่นะ รักแม่ศรัทธาแม่นะเดี๋ยวมึงก็รวยมึงถูกหวยมึงอะไรเงี้ยอันนั้นเอากิเลสมาล่อไงมันไม่ได้แต่ถามว่าทุกคนอ่ะ แม่ไม่ได้ให้เอากิเลสนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าท่านสอนท่านพูดเตือนแล้วลูกแก้นะแล้วลูกจะดีอย่างนี้นะ นี่คือผลลัพธ์ที่เราจะได้ ผลลัพธ์ในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงแล้วเป็นยังไงสำหรับลูก
สำหรับลูกชีวิตดีขึ้นมากเลยค่ะ แล้วคนในบ้านก็เห็นดีกับเราในการที่เราสร้างกำไร
และเราเปลี่ยนแปลง
เจ้าค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงมาก
ตรงนี้แหละมันเป็นผลลัพธ์อันดับต้นพอผลลัพธ์ในการเปลี่ยนแปลงตัวเราเราแก้ตรงนี้ได้แก้จุดบอดในตัวเราได้แก้ใจบอดอะ ใจที่มันบอดที่มันมองไม่เห็นความดีอะ
เจ้าค่ะ
เข้าใจปะ เราแก้ตรงนี้ได้แล้วมันจะเป็น สว่างเลยแล้วมันชีวิตเราจะดีขึ้นมันจะมีคนดีๆเข้ามาและคนเขาจะช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูเรานะและเขาจะเห็นในความดีงามของเรานะตรงนี้มันเป็นจุดเปิดอะแต่ถ้าเกิดเราปิดอะมันก็ปิด ตรงนี้แม่บอกให้รู้เลยนะว่าครูบาอาจารย์อะทุกที่นะไม่ใช่ที่นี่นะ ปรารถนาให้ลูกศิษย์ ได้ดี จริงๆอยากให้ทุกคนดีให้ทุกคนมีงานที่ดีมีเงินไม่ทุกข์ อยากให้ทุกคนพ้นทุกข์อ่ะ คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยตรงเนี้ยคือธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เทพเทวดาท่านมาให้ทุกคนเลยอ่ะแม่แม่เข้าใจถึงคำนี้เลยนะว่าท่านเมตตานะอยากให้ทุกทุกคน เรียกว่ามีความสุขและอยากให้ทุกคนพ้นทุกข์ ใช่ปะไม่ว่าความสุขของแต่ละคนน่ะความร่ำรวยมีโชคลาภหรือว่าอะไรมันเป็นผลพลอยได้ที่จะได้ในอนาคตถ้าเราทำแล้วอ่ะลูกเข้าใจยัง แต่ปมที่อยู่ในตัวเรานั่นแหละเราต้อง เรียกว่า แก้ที่เรา นี่คือกุญแจสำคัญนะ ในการที่ประสบความสำเร็จเข้าใจยังและการศรัทธาเนี่ยให้รู้ว่าการศรัทธาบูชาเทพเนี่ย เราเข้าใจเรามีศรัทธาแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บอ่ะ อันเนี้ยพูดถึงเรื่องโรคนะแม่จะพูดให้ฟัง